สวัสดีครับ สวัสดีแฟนช่องฟุตบอลสเตชันทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมจะมาอัปเดตข่าวให้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับฟุตบอลจีนนะครับ กว่างโจวเอเวอร์แกรนด์นะครับ หรือเป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าบุญทุ่มของ ฟุตบอลจีนลีกจีนได้เลยครับ เพราะว่ามีทั้งโค้ชดังๆหลายคนที่เคยมานะครับ แล้วก็มีนักเตะที่เคยมาอยู่ไม่ว่าจะเป็น แจ็คสันมาร์ติเนสริคาโดกูลาส หลายคนครับมาอยู่ที่นี่ครับ ได้ทำการสร้างสนามใหม่นะเป็นรูปดอกบัวนะครับสำหรับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์อย่างที่ทุกท่านทราบข่าว ซึ่งเม็ดเงินเนี่ย ประมาณ 5.5 หมื่นล้านบาทนะครับ และเป็นสนามอันดับ 3 ของในโลกนะครับที่ใหญ่นะครับ อันดับ 1 เป็นของเกาหลีนะครับ รู้สึกอันดับ 2 เป็นของออสเตรเลียครับ แล้วก็มาอันดับ 3 เนี่ย เป็นของจีนนะครับ ซึ่งของกวางโจวเอเวอร์แกรนด์นี่แหละ ซึ่งความจุอยู่ประมาณ 100,000 นะครับ 100,000 กว่าๆนะครับ บาซ่าแค่ 99,900 นะครับ แต่กวางโจวเอเวอร์แกรนด์เนี่ยแสนเลยครับ ก็มารอดูกันครับ ผมได้รับรายงานมาว่าจะเสร็จภายในปี 2565 นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวให้ฟังครับ แล้วเจอกันไลฟ์ 3 ทุ่มวันนี้ครับ สวัสดีครับ ท่านครับ